กล้องทีนี้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับร้าน
อืมนอนลึกต้องกินกับข้าว
ตัดผมชาย
มันไม่มีข้าวไง
สวนพี่อาร์ม
เข้มก็ว่าเข้มพี่ นอนเลย
มันไม่มีข้าวไง
อ่า
เขา
เขาอยู่ในหมอก็มีอยู่เลยล่ะเอาไหมล่ะ
มาไปเอาข้าวมา
เฮ้ยเพื่อนอะไรไปเอา
อืม
เออสำนึกกินไป
ไม่มันต้องกินกับข้าว
เอารถจะบอกครับนี่เอารถผมไปก็ได้
อืม
บ่ยังเอาข้าวเดี๋ยว
บอยบอย
เดี๋ยวให้ความไปก็ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอามไปเอาให้เดี๋ยว
อืม
อืม
อามไปรถ
ตักใส่จานมาเลยอาม
ใส่จานดักใส่จานมาเลยกินด้วยกัน
ชิมก่อนเนื่องจังเลย
เอาแล้วไม่ถ่ายนี่
กดไทยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัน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 
อ่า
พี่หน่อยหนูกดไม่ถึง
หัน
อืม
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออหันหันให้มันเห็นเห็น
อ่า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 
ตบเสื้อมึงพี่อาม
ฮะ
ตบเสื้อมึง
กดเลยเหรอ
ก็เลยครับ
ตบตบมึง ตบมึงตบโอเค
อืม
ได้ยินไหมโอเค
อืม
ขึ้นขึ้นไหมครับ
สาม สองหนึ่งไป
ครับ
ครับ
สวัสดี
ครับผมมื่อนี้ครับเฮ้าสีมาทำการนะครับ
เบื้องหลังครับนี่กล่องสองตัว
ชิม
มามาชิมครับ
อืม
ชิมชิมครับ
อืม
มาทำ
อ่า
การแบบว่าอย่างครับสำเร็จโทษมันครับอ่าสำเร็จโทษครับ
อืม อืม
ปักบง ลงพี่น้อง ต้องน้ำลำไยก่อนนะครับ
ลุงเอกก็มีไม้อยู่เด้อลืมมาไม้มา
แซ่บอีหลีครับ
ไม่ลอง
เออลิ้นมาทางนี้นะ
อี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 จะข้ามอีข้ามเลยเดี๋ยว
เออเออเออลิ้น
แซ่บ
เดี๋ยวสิไปเอาข้าวมากินครับแซ่บอีหลีครับ
มาทางนี้นะ เออ
อืม
สาเหตุที่ไปเอาเขามากินคือหยัง
อืม ลงลงลงน้ำลำไยครับ
มันเข้ม
แก้ว
เห็นว่าบ่ปากบ่เว้านี่ก็เซยได้นี่ สังเกตได้ไหมเว้ยโอ้ยเว้ย
เมื่อกี้มันหวาน
อ่า
พอสมควรได้บอกกันเนาะ
เพิ่นใส่เกลือหลาย
อ่า อามอามตักข้าวใส่ถาดมาเลยก็ได้ เออเอามาสักถาดหนึ่ง
เอาช้อนมาอีกนะพี่อาม
อืม อันนี้ช่องเฟิร์นสามัญชนมาเนี่ย
แจ็คสามัญชน
ใส่แจกสามัญชนเลยบ่
สวัสดีครับฝากติดตามนะครับผม
ครับผม อ่า
ซื้อแต่ แตงโมมาจาก
ทีม ทีมงานสามัญชนครับ
ไอ้บ้านลุงเกียรติ
เดี๋ยวจะมี
มันเกือบสุกแห้งอะ
สิ้นเดือนจะมีทริปนะครับมาบ้านมาสวนครัวเห็นของน้ำนะครับ
โอ้ครับครับ
ไปสร้างให้โรงเรียนหลายหลายที่ในสวนเจ้าของเถื่อ
โอ้
งานให้โรงเรียนอื่นหลายให้หมองหันหมองนี้แน่สวนเจ้าของบุญอุ้ยปุ้ยว่าจะอยาก
อ่า มาได้สิมีภาพศิลปะเนี่ยนี่
ภาพศิลปะบ่ครับ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงฉาบห้องน้ำเพิ่นนั่นแหละ
อ่า โอ้เห็นมันเป็นสีสันแน่นอนพอให้คนมาขายถ่ายรูปข้างของน้ำ
สีเก่าก็มี
อ่า มาได้สิมีช่องเฟิร์นสามัญชนนี่เนาะ
เดี๋ยวจะเปิดให้อยู่ครับเปิดเปิดพิมพ์ไว้ช่องนึงล่ะ
อืม มา
อ่าเปิดพิมพ์ไว้ช่องนึงก็คือว่าช่องแจ็คสามัญชนครับ
เออ ได้ยินว่าจานอัดสิออกโทรไอ้โทรศัพท์ใหม่บ่จานอัดนี่ได้ยินออกมาแล้วบ่จองแล้วบ่
ออกแล้วได้มาแล้ว
ราคาเท่าใด
โมโหกันเฮ็ดแต่ว่างอยู่เฮือน
ว่า
ดีโนหาเหมือนกันนี่แหละ
เออ
มานั่ง
ช่วงนี้มีฟางเยอะอันนี้
หึ
จะสิบปีแล้ว
กล้องกล้องคันบ่กล้องสี่โตวบ่ได้แล้วเด้โทรศัพท์ซุมื้อนี้ต้องกล้องสี่โตวอย่างเดียวเด้
ห้าเอส หน้าจอก็แตก เครื่องก็แตก
อ่า
วันเวลาก็ผ่านไปเร็วเนาะโอ้ยตายแล้ว
แบตเสื่อมแล้วต้องพก
แล้วมีแล้วมีมีมีที่มีฟางอยู่ต่อฟางก่อนหนึ่งต่างอีกก่อนหนึ่งต่างเรียงมันจะยังไง
เออ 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 ใจเย็นนะน้องเพื่อนเดี๋ยวได้เข้ากันมา เอาคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่
เพื่อนพี่ว่า พี่อยากฉีดโบท็อกซ์ดีไหม
เออ
เนี่ยตรงนี้นี่เหี่ยวแล้วเนี่ย
นี่คนสวยมาแต่ศรีเกษนี่
หางตา
อืม
หางตาบ่
มันตกด้วยรู้สึกว่า
อ่าแค่นี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ตาข้างนี้
ไม่